สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ วี เจ ฟูจิและ
อากิจัง
<laughs> fujihara ยามาโตะแล้วก็อากิฮารายามาโตะนะคะ ในช่วง Happy Freestyle ไปกับ วี เจ ฟูจิและ วี เจ อากิค่ะ วันนี้เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับการถนอมอาหารมาฝากนะคะ อันนี้เรียกอะไร
อะไรเอ่ย
อันนี้เรียกว่าผักกาดซอง
ผักกาดซอง
ใช่ ถ้าเกิดภาษากลางเรียกผักกาดเขียว แต่ภาษาอีสานบ้านฟูจิเฮาเอิ้นว่าผักกาดซอง ผักกาดซองเฮาสิเฮ็ดถนอมจังใดให้มันกินได้เป็นตาแซ่บเก็บไว้ได้นาน พี่อากิฮูบ่ต้องเฮ็ดจังใด
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังใดก็คือต้องมีส่วนผสมของเกลือ อันนี้ก็คือเกลือสินเธาว์บ้านเฮานี่น่ะ เกลือธรรมดาเนี่ย แล้วก็มีผักแม่นบ่ ผักกาดซอง อันนี้มีพ่อแม่พี่น้องใจดีเด้อให้ผักกาดซองมา เนาะใจดีหลาย ให้ซื้อหนึ่งแถมสิบว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องไทยเมืองเลยบ้านเฮาตลาดของร่มวัดนะน้อง ก็ขอบคุณมาเด้อนาทีนี้ก็สิเอาความรู้ดีๆนะใส่ไปกับน้ำใจของเพื่อนที่ให้เฮามาเนาะ เออ อันนี้ก็ใส่เกลือนะ ใส่เกลือหนึ่งกำมือนะคะ โรยลงไป โรยลงไปนะคะ คราวนี้ให้พี่อากิคั้น นี่ อันนี้ อันนี้เฮาเอิ้นว่ากิมจิ กิมจิอีสานหรือว่ากิมจิบ้านค่อยนี่แหละ อ่ะ อากิก็อย่างนี้เลย
เฮ็ดจั่งใด
อย่างนี้นะคะขยำ
What should I do?
บีบ ขยำให้เกลือมันเข้าไปในน้ำ บีบไปเรื่อยๆจนกว่ามันน้ำมันจะเข้าเกลือเข้าไปในในเนื้อผักนะคะ จนว่ามัน มันเหลวหมดนะว่ามันนิ่มนะ พอหลังจากนั้นทำไงต่อรู้ไหม พอเกลือเข้าปุ๊บต่อไปก็เราก็จะพอมันอ่อนเราก็จะบีบน้ำทิ้งเนี่ย เนี่ยมันจะมีน้ำเห็นไหมเราจะบีบน้ำทิ้งหมดแล้วเราจะเหลือแต่ผัก แล้วเราจะเอาใส่ขวดโหล ดองไว้มันเหมือนมะขามเหมือนมะขามดองเหมือนมะม่วงดองอะไรแบบเนี้ยนะ เออนั่นแหละอ่ะ หน้าที่คั้นก็คั้นไป คั้นไปใครอยากกิน ผักกาดดองผักกาดซอมบ้านค่อย เออกิมจิผักกาดซอม ก็มากินที่บ้านฟูจิกับอากิได้เดี๋ยวให้อากิคั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้ ทานด้วยกัน อันนี้ก็ ผ่านไปประมาณสิบชั่วโมง <laughs> พี่อากิก็คั้นไปประมาณสิบชั่วโมงแล้วนะคะตอนนี้ ไม่เห็นหน้าคนคั้นเลย <laughs> คนคั้นไม่เห็นหน้าคนคั้นเลย <laughs> คนคั้นหล่อนะเออหล่อที่สุดในสามโลกแล้วเดี๋ยวมาทานผักกาดซอม นะคะสูตรเกาหลีบ้านฉันนะคะ ที่ Queen of Heart Art Gallery Studio จังหวัดเลย